สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำซีรีส์ร้อนๆที่เพิ่ง on air ไป สะดุดรักมิสเตอร์หลิงค่ะ นำแสดงโดยหลิวเท่อกับจ้าวลู่ซือทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ ตอน เรื่องย่อๆก็ประมาณว่านางเอกนะคะที่แสนจะยากจน ต้องทำงานเลี้ยงชีพด้วยการขี่รถส่งของ วันดีคืนดีไปชนพระเอกที่เป็นประธานบริษัทใหญ่เข้า แล้วพระเอกก็ความจำเสื่อมค่ะจนต้องพามารักษาตัวที่บ้าน ทั้งคู่มีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ต้องมาอยู่ด้วยกัน จึงเกิดเรื่องวุ่นวายกลายเป็นความรัก และเมื่อมีความรักก็ต้องมีอุปสรรคค่ะ มาดูเรื่องย่อตอนที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ชีวิตคนเราที่มีต้นทุนมาไม่เท่ากันนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อย่างอันซินนางเอกของเรื่องค่ะที่มีอาชีพเป็นพนักงานส่งสินค้า วันนี้เธอกำลังขี่รถไปส่งของ โดนรถคันหรูขับเบียดจนตัวเองเซ และบนรถคันนั้นมีประธานหนุ่มรูปหล่อหลิงเย่พระเอกของเราค่ะนั่งมาด้วย ปลายทางก็คือบริษัทเครือหลิงกรุ๊ป หลิงเย่เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ฉลาดเก่งเป๊ะเวอร์ วันนี้เขาเข้าประชุมแค่แวบเดียวก็รู้แล้วว่าผู้ที่ present งานอยู่ได้เขียนเครื่องหมายในระบบโปรแกรมพลาดไปหนึ่งจุด ผลลัพธ์ก็คือพนักงานคนนั้นโดนไล่ออกทันที นางเอกของเราค่ะมาส่งช่อดอกไม้ที่บริษัทนี้เหมือนกัน เธอเห็นรถหรูคันนั้นที่ขับปาดรถเธอไป ก็คิดว่าโลกมันแคบเสียจริง และช่อดอกไม้ช่อที่เธอมาส่งก็คือดอกไม้ที่หลิงเย่จะนำไปไหว้แม่ที่เสียไปของเขา ขากลับค่ะทั้งนางเอกและพระเอกต่างก็ลงลิฟต์อันเดียวกัน แต่อันซินมองไม่เห็นว่าผู้ชายที่ถือดอกไม้คนนั้นเป็นใคร ภายในลิฟต์นะคะกำลังมีข่าวเรื่องคนติดอยู่ในลิฟต์แล้วเสียชีวิต พระเอกของเราค่ะหลอนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเอง ระหว่างทางที่พระเอกนะคะขับรถไปที่สุสานของแม่ เขาสังเกตเห็นค่ะมีรถตามเขามา เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการติดตามนะคะ พระเอกก็ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางอย่างกระทันหัน ทำให้รถที่ตามมาคลาดกับเขาไป คนบนรถค่ะรีบโทรหาคนสั่งการทันที คนสั่งการก็คือผอ.หลิงฟางพี่ชายคนละแม่ของพระเอก พวกเขายังมีน้องชายอีกหนึ่งคนค่ะ ทางนางเอกที่รับงานควบอีกกะค่ะกลับเข้ามาอีกทีก็ค่ำแล้ว แถมข้างนอกฝนก็ตกหนัก เธอรีบเก็บข้าวของแล้วขี่รถฝ่าฝนกลับบ้านอย่างช้าๆ แต่ทางข้างหน้ามีชายร่างสูงชุดขาวยืนขวางเอาไว้ ด้วยความเลื่อนของถนนนะคะทำให้หยุดรถไม่ทัน ชนชายคนนั้นจนกระเด็นไป ผู้ชายคนนั้นก็คือหลิงเย่ค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนที่พระเอกของเราเร่งรถหนีการติดตามนะคะ ปรากฏว่าเบรกใช้งานไม่ได้ และช่วงที่หลบรถก็หลุดโค้งหล่นทะเลลงไป ก่อนที่จะรอดชีวิตอย่างมหัศจรรย์หนีขึ้นมาบนถนนได้อีกครั้ง แล้วก็มาเจอรถของนางเอกชนสลบไปค่ะ นางเอกรีบพาพระเอกไปที่โรงพยาบาล เมื่อพระเอกรู้สึกตัวและได้ยินคนร้ายตามมาถึงโรงพยาบาลตามตัวเขา ก็ดึงตัวนางเอกมาบังเอาไว้ เป็นจังหวะที่มีคนมาชนตัวเธอเข้าแล้วเซไปจูบปากของพระเอกค่ะ พระเอกของเราที่กำลังจะอ้าปากบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ก็โดนนางเอกตบไปฉาดใหญ่สลบไปอีกที ทางบ้านของพระเอกนะคะ พอพ่อของเขารู้เรื่องราวจากลูกชายคนโตและลูกคนเล็ก ก็ช็อกค่ะ เรื่องอุบัติเหตุของหลิงเย่อาจจะเป็นข่าวร้ายของตระกูลหลิง แต่เป็นข่าวดีของอีกตระกูลค่ะที่รอจังหวะนี้มานาน ที่ผ่านมาบริษัทของเขาเสียโอกาสไปเพราะพระเอกของเราเก่งเกินค่ะ คราวนี้ถึงตาพวกเขาแล้ว นางเอกของเรานะคะที่นั่งเฝ้าพระเอกจนเขาฟื้นขึ้น สิ่งแรกที่พระเอกของเราทำก็คือยืมโทรศัพท์ของเธอเพื่อจะแจ้งความ ทางนางเอกของเรารีบดึงกลับแทบไม่ทันค่ะ และปรากฏว่าพระเอกจำตัวเองไม่ได้ว่าเป็นใคร หมอเดาว่าน่าจะได้รับการกระทบกระเทือนจากทางอื่น หรือเป็นเพราะแรงตบของนางเอกกันแน่ พอนางเอกนะคะไปเจอค่ารักษาเขาก็แทบเข่าทรุดค่ะ ไหนจะค่าห้องแล้วก็เจอพระเอกเรียกค่าเสียหายอีก เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเธอไม่มีเงินแล้ว เธอเสนอให้เขามาพักรักษาตัวที่บ้านของเธอ เพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินที่ต้องชดใช้ให้ และเพราะว่าเขาความจำเสื่อมค่ะ นางเอกก็เลยเรียกเขาว่าเสี่ยวปา พระเอกของเราค่ะมาเจอห้องเล็กๆเก่าๆของนางเอกเข้าไป เดิมทีเขาคิดจะนอนที่ห้องนอนของเธอ แต่เห็นข้าวของที่ดูเธอจะหวงแหนเหลือเกินก็เลยยอมนอนโซฟาด้านนอก นางเอกของเราคิดค่าใช้จ่ายทุกอย่างรวมถึงการบริการดูแลเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้อยู่กับหนุ่มหล่อขนาดนี้มันก็ทำให้หัวใจเต้นได้เหมือนกัน ค่ำคืนที่วุ่นวายกำลังจะหมดไป แต่คนหนึ่งที่นอนบนโซฟาอย่างไม่คุ้นชินก็ยังหลับไม่ลง อีกคนยังนั่งทำงานวาดรูปที่ตัวเองรักอยู่ในห้อง เช้าวันใหม่เมื่อพระเอกนะคะพลิกตัวตื่นเกือบหล่น ดีที่นางเอกเตรียมเก้าอี้รองตัวเขาไว้ ของใช้ทุกอย่างที่เขาควรมีมารออยู่ครบครันค่ะ พร้อมกับราคา ไม่ว่าเสื้อผ้าแปรงสีฟันอาหารเช้า แต่แค่วันแรกพ่อพระเอกตัวโยกก็สร้างเรื่องเกือบทำห้องไหม้ด้วยความที่ใช้ไมโครเวฟไม่เป็น แล้วก็ไม่ใช่แค่วันแรกค่ะ จากนั้นมานางเอกก็ต้องรับสายที่ไม่ใช่เรื่องดีเลยสักครั้ง เดี๋ยวพ่อตัวดีก็ไปทำข้าวของเสียหาย เดี๋ยวก็หลงทาง ไม่ก็ไปแย่งของเล่นเด็ก จนนางเอกต้องกลับมาจดค่าเสียหายรายวันที่เริ่มนับไม่ถ้วนแล้ว อย่างวันนี้พระเอกก็โดนแวบอีกรอบค่ะ เพราะว่าจะมาแตะรีโมททีวี จนคนโดนด่าไม่พอใจหนีเข้าห้องน้ำไป ยังไม่ทันไรเสียงโวยวายก็ดังออกมา ภาพที่นางเอกเห็นก็คือ ผู้ชายตัวสูงกระโดดขึ้นไปอยู่บนขอบอ่างอาบน้ำด้วยความกลัวแมลงสาบ ตัวเชื้อโรคที่น่าขยะแขยง นางเอกก็เลยเอาเรื่องนี้ค่ะมาหลอกเขาให้กลัว เวลายามค่ำคืนบรรดากองทัพแมลงสาบจะไต่ขึ้นมาที่ตัวของเขา มันน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องย่อตอนที่หนึ่งนะคะ เนื้อเรื่องใสๆดูคลายเครียดได้สบาย ลองตามไปดูกันใน ไอชีอี ค่ะ ดูแล้วมาคอมเมนต์คุยกัน เจอกันเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ